เดใช่ครับจะอัปเดตทุกสิบนาทีดูข้อมูลหลักได้ทีนทีครับทาการตอนนี้ครับส่วนที่มีที่คนกับฝนที่ตก,กในประเทศไทยมีวฝนตัตเกเยนาใต้จตรรับล่องความกดอากาศต่ำความกดอากาศต่ปกติทุกปีบางครั้งก็จะมีเรื่องพายุตื่นติงหาในภาพรวมยังต่ำกว่าค่าปกติครับช่วงภาพที่ในช่วงต้นปีแรงมากนะครับ ถ้าเต่ทั้งปีตอนั้นที่เรา่างานเมื่อเดือนที่แล้วน่าจะตกมากประมาณสิน่าจะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีของข้อมูลเรื่องน้ำที่เกี่ยวกับท้ง่าาดใหญ่ในกลางของกรมชลนะครับขณะนี้มีน้ำประมาณห้าเปอร์เนต์เทียกัวนีนี่มีผลการพยากรณ์ล่วงหน้าซึ่งการยึด้ายเกี่ยนที่ใกล้เปี่ยนกันครับ็อตไปดาที่ัดีใช่ครับแต่มีลเลย เทียบกับปีที่แล้ว79ดดปีที่แล้วไปได้ผลช่วงกันยากรุลาเดือนไปในลำน้ำสาขามีที่ยังมีผลกระทบนะครับภาพรวมที่อยกากติดตามครับแล้วก็ใช้ขอ้อมูลคาดการณ์ฝน3วันจะปากเมิน้ำท่าที่จะไหลลงน่าจะมีโอกาส เป็นผูุ้ร้างประเด็นไ้ว่าปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเราประสบมาทุกปีต้องมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแรงซึ่งส่งผลต่อความเสียหายจะ่าข้มไม่ได้นะคไม่มีใรกลับมาชใาผกานทุกบนะครับผมไม่มาให้รรวงและหน่วยงานรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องน้ำบริการการทำเงานต่อเนื่องะเพื่อจัดทำแผนและโครงการที่สามารถวิ่งำเนินการขันกรได้ในรยะเวลาสามปี ซ <S 々> ึ่งตลอดจนพิการโครงการสำคัญระยะยาวเพื่อให้น้ำถึงไร่นานาสาทุกหมู่บ้านแค่ไ่ปัะหาดใครที่บัตกน้ำได้ประโยชน์กัสิทธิภาพผมขอเน้นการเสริมประสิทธิภาพของโครงการที่มีอยู่เดิมให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดก่อนจะพิการป่อสร้างพรงอถ่ายการบริหารจัดการน้ำระบบการกระจายน้ำเพิ่มเติมเพื่อให้การใช้งบประมาณแผดินเป็นไปได้อย่างเหมาะสมและทำในช่วงตัวคนที้ผมขอมาให้กรมชนและที่สร้างนเสนอพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก ร้อมเงแนวทในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอได้เลยต่อไปครับขอบคุท่านนายค่ะอยางสามีนครับทางสนงเขาได้ร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำสามต้อหมายล่กด้วยกันนะครับเรอเด็นหนึ่งก็คือการในส่วนของตัวสามทีน่นะ เพื่มเติมโครงการของโครงการต่างๆนะครับขออนุญาตให้ทางท่านเนินการปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาเร่งด่วนของประเทศไทยที่ต้องเร่งแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นภายในรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงคุณภาพของน้ำน้ำดื่มน้ำใช้น้ำบริโภคผมได้มอบหมายให้หน่วยงานของรัฐ เรื่องน้ําเร่งทางานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อจะทําแผนง,งานด้านน้ําระยะ3าปีนะครับเน้นนะครับระยะ3าปีและแผนง,งานสําคัญระยะยาวเพื่อให้น้ําถึงไร่นาน้าําสะอาดทุกหมู่บ้านแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านน้ําอย่าง,ย,างยั่งยืนซึ่งผมเน้นย้าในการปรับปรุงโครงการที่มีเดิมอยู่แล้วให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตลอดจนการก่อสร้างโครงข่ายการบริหารจัดก,การน้ําเพิ่มเติมโดยพิจารณาถึงความเร่งด่วนและความเหมาะสมในการ ใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นสําคัญโดยที่ประชุมหาหรือการบริหารจัดการน้ําได้พิจารณาและเห็นชอบแผนงาน3ปีด้านทรัพยากรน,น้ําและโครงการสําคัญเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ํากินน้ําใช้ปัญหาภาัยแรงน้ําท่วมตลอดจนภัยพิบัติอื่นๆซึ่งจะก่อให้เกิดกับประชาชนหลายล้านครัวเรือนประกอบด้วยแผนงาน5ด้านดังนี้การเพิ่มน้ําอุปโภคบริโภคการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ําเดิมและพัฒนาระบบกระจายน้ําการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ําฝน การพัฒนาพื้นที่น้ําท่วมและป้องกันพื้นที่ชุมชนการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ําและการจัดหาน้ําเพื่อให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยผมและรัฐบาลมีนยโยบายสําคัญในการแก้ปัญหาเรื่องน้ําให้กับพี่น้องประชาชนโดยผมสั่งการให้สทชเร่งทําแผนง,งานด้านน้าและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้และผมให้มอบหมายให้หน่วยงานด้านบริหารจัดการน้ําโดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเน้นการสื่อสาร และแจ้งเตือนลูกหน้าอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้จิสดาประเมินภาพถ่ายพื้นที่น้ําท่วมซ้าซากท่วมแล้วท่วมอีกกับกรมชลประทานกับกรมชลประทานและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรกระทระวงและสหกรและสะทนชร่วมกับร่วมกันเฝ้าติดตามระวังสถานก,การณ์ร่างจัดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ตลอดจนแจ้งเตือนประชาชนเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนร้อยที่สุดขอบคุณครับ ค่ะขณะนี้นะคะก็เสร็จสิ้น,นะะการถแถลงการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะครั